ราคาพร้อมที่ปิดค่ะ คุณลูกค้าท่านอื่นๆสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะสอบราคาสุดท้าย
รถตู้สองจุดศูนย์ จี แอล ครับผม
ไว้ที่เคาน์เตอร์หรือโทรเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์แปดเจ็ด
เกรดบีโดนหลังว่าโดนหน้าครับ
หนึ่งสามเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ระบบพร้อมแล้วนะคะที่
ครับ
ห้าแสนสามหมื่นสามพัน บาท มีราคาพร้อมที่ปิดนะคะขออนุญาตนับเลย ห้า สามสามนับหนึ่งห้าสี่สามค่ะห้าสี่ห้าราคาเปลี่ยนค่ะห้าสี่ห้าตอนนี้ค่ะห้าสี่ห้าเปลี่ยนค่ะห้าสี่เจ็ดอยู่ที่ออนไลน์ห้าสี่เก้าอยู่ที่หน้าร้านนะคะห้าสี่เก้าอยู่ที่หน้าร้านค่ะนับเปลี่ยนห้าห้าเจ็ดออนไลน์ห้าห้าหกที่ออนไลน์นับเปลี่ยนค่ะห้าห้าสามที่หน้าร้านนะคะนับหนึ่งห้าห้าสามเปลี่ยนห้าห้าออนไลน์มาค่ะห้าห้านับหนึ่งห้าห้าห้าเปลี่ยนค่ะห้า สักครู่นะคะขณะนี้ห้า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 เจ็ดอยู่ที่หน้าร้านค่ะนับหนึ่งห้าห้าเจ็ด นับสองเปลี่ยนค่ะห้าห้าเก้าออนไลน์นับหนึ่งห้าห้าเก้าเปลี่ยนค่ะห้าหกหนึ่งที่หน้าร้านนับหนึ่งห้าหกหนึ่งนับสอง และห้าหกสามออนไลน์นับหนึ่งห้าหกสามนับสองห้าหกสามเปลี่ยนค่ะห้าหกห้าที่หน้าร้านนับหนึ่งห้าหกห้านับสองห้าหกเจ็ดออนไลน์นับหนึ่งห้าหกเจ็ดห้าหกเก้าที่หน้าร้านนะคะนับหนึ่งห้าหกเก้านับสองและเปลี่ยนห้าเจ็ดหนึ่งออนไลน์ห้าเจ็ดสามหน้าร้านห้าเจ็ดสามที่หน้าร้านนับหนึ่งห้าเจ็ดสามนับสอง และห้าเจ็ดสาม นับ สามค่ะจบที่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะคะคุณลูกค้าหมายเลขสิบห้าได้ไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ